จอดรอเจ้าของที่ เจ้าของที่ไปเบิกตังอยู่ครับบอกเขาจะจ่ายสด อย่าเพิ่งเทว่าอย่างนั้นครับ โอเคจอดรวมกันอยู่ตรงนี้ ทีมงานนอพันนิพา สี่คันจัดไป เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ดับเครื่องบ่ รอเจ้าของที
อยู่ไสล่ะ
กระดังมา ไปเบิกเงินอยู่เงินสด
เบิกเงินอยู่ไสเบิกเงินอิหยัง
บ่หูเงินค่าดินนี่นะ
เปิดประตูไว้ร้อน
นี่ครับดิน ดินสวยๆเลยนะ เสี่ยหนุ่มส่งสัญญาณแล้วบอก ไปกันได้ครับ ไป ขึ้นรถทุกคนทุกคัน จั่ว ไปแล้วครับพ่อยอดออกก่อนแล้วครับ ตามไปเสียอัน ถึงแล้วที่เทข้างทางเลยครับ เช้านี้ก็ไม่รู้กี่เที่ยวเททำทางลงให้กับรถตัดอ้อย น่าจะไม่เยอะ โน่นพอยอดเทแล้ว พอยอดเทเสียอันเทเสียหนุ่มเกต <laughs> เข้าซิ่งเข้าสิงแล้วครับ โอ้ ถ้าส่งนี้แสดงว่าเข้าซิ่งเข้าสิงพอยอดแล้ว ถ้าแรงๆอย่างนี้ <laughs> แม่ มาแบบ เสียงเนี่ยมาลั่นอยู่ที่ จังหวะ สวนทางกันพอดีนะพอยอด ต้องอยู่ห่างๆครับ การจราจร ดีว่าไม่มีรถ เท่าไหร่
โอ้
เป็นไงล่ะเท้า
โอ้ตายตาย คันคอหยุบๆเลย
นี่เกตแล้วครับ เกตลงไป ทางลงแปลงนี้นะแปลงที่ตัดแล้วนึกว่าแปลงที่ยังไม่ได้ตัด ดันลงไปเสียนุ่ม ได้เวลาเท เทเสร็จกลับมาถึงบ่อ รับดินต่อ จวดกันต่อ
มันต้องมีหยังผิดระบบ
ออกมาแล้วพยอด
เขาไปทางใด
อากาศร้อนมากครับข้างนอกแล้วก็ฝุ่นด้วย ฝุ่นฝุ่น ท่วมเลยครับ ฝุ่นท่วม อ่ะไปก่อนแล้วครับ สั้นๆครับ